สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง The Oracle Tarot นะคะ คลิปนี้เป็นคลิปแรนดอมนะคะ กับหัวข้อสิ่งที่เขากลัวที่สุดในตัวคุณ สิ่งที่เขากลัวที่สุดในตัวคุณก็คือเขาอะ เดาใจคุณไม่ออก คุณเป็นคนที่เดาความคิดค่อนข้างยาก บางทีหน้าตาดูยิ้มแย้มแต่ในใจคุณคิดอะไรอยู่ก็ไม่รู้ คุณอาจจะกำลังโกรธอยู่ก็ได้ แต่ว่ายิ้มอะไรอย่างเงี้ย แต่เขาก็อาจจะรู้สึกว่า เอ๊ะ ทำไมหน้ายิ้มแต่แววตาดูไม่ยิ้มเลยอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าก็ไม่รู้ว่าโกรธจริงหรือว่าเขาคิดไปเอง เนี่ยมันจะเป็นลักษณะที่ว่า มัน เอ๊ะ ความรู้สึกนี้คืออะไรกันแน่นะ เดาใจคุณไม่ออกนะคะ แล้วก็บางทีเนี่ย เวลาคุณจะคิดหรือตัดสินใจอะไรอะ คุณไม่ค่อยบอกเขาอะแล้วก็ มันค่อนข้างน่ากลัวตรงที่ว่าถ้าวันหนึ่งคุณเกิดตัดสินใจ ทำอะไรแบบเด็ดขาดอะอย่างนี้ให้เห็นภาพสมมุติคุณทะเลาะกัน สองคนทะเลาะกันคุณอาจจะไม่พูดอะไรเลย นั่นแหละน่ากลัวตรงที่ไม่พูดอะไรเลยแล้วเขาก็ไม่รู้ว่าคุณต้องการอะไรไม่รู้ว่าคุณรู้สึกยังไงแต่วันดีคุณคืนดีคุณอาจจะมาบอกเขาว่า พอแล้วไม่เอาละ ฉันเหนื่อยขอจบแค่นี้อะไรแบบเนี้ยนึกออกว่ามันเป็นอะไรที่น่ากลัวสำหรับเขาอะเพราะว่าเขาจะไม่สามารถ รู้ล่วงหน้าหรือว่าจะไม่มีสัญญาณอะไรบอกเขาเลยว่าทิศทางมันจะเป็นยังไงมันจะไปทางไหน แล้วคุณก็เป็นคนฉลาด คุณเป็นคนฉลาดแล้วก็รู้ทันเขาหมดในขณะที่เขาอะตัวเขาอะ ไม่รู้ใจคุณเลย ไม่รู้เลยว่าคุณคิดอะไร แต่คุณกลับรู้ทันเขาไปหมดทุกอย่าง <laughs> น่ากลัวไหม <laughs> ก็น่ากลัวอยู่นะ โอเคแล้วทีเนี้ย คุณอะเป็นคนที่ ค่อนข้างจะเถนตรงเนาะ คือถ้าถูกก็คือถูกผิดก็คือผิดผิดก็ว่าไปตามผิดอะไรอย่างเงี้ยไม่มีการลดหย่อนผ่อนโทษไม่มีการเข้าข้างไม่มีการเห็นอกเห็นใจหรือใดๆทั้งสิ้น เธอทำอะไรไว้เธอก็ต้องรับผิดชอบ สิ่งเหล่านั้นอะไรอย่างเงี้ยคือคุณจะเป็นคนแบบนี้แล้วคุณจะเป็นคนที่ใช้เหตุและผลในการตัดสินใจ ในเรื่องราวต่างๆหรือสิ่งต่างๆรอบๆตัว เพราะฉะนั้นคุณจะยึดหลักที่ว่าความถูกต้องความถูกความผิด เป็นหลัก คุณมักจะมีความคิดหรืออะไรที่เป็นของตัวเองอะ แบบบางครั้งอาจจะไม่เหมือนคนอื่นบ้าง หรือว่าบางครั้งอาจจะ ดูแปลกๆไปบ้าง มีความคิดอะไรแปลกๆไปบ้าง ซึ่งเขาค่อนข้างจะกังวลกับความคิดของคุณ นิดนึงนะคะ ตรงเนี้ย <laughs> ไหนกลัวอะไรอีก คุณน่ะเป็นคนขี้กังวล เป็นคนขี้กลัว เป็นคนที่แบบ คิดมากอะ เป็นคนคิดมาก เรื่องเล็กๆน้อยๆอะไรอย่างเงี้ย คุณจะเอามาคิด คุณจะเก็บเอาไว้ แล้วคุณเป็นคนไม่พูดอะ แล้ววันหนึ่งถ้าคุณอยากตัดจบปัญหา คุณสามารถที่จะ ตัดทุกอย่าง เคลียร์ทุกอย่าง ใครจะเป็นยังไง ใครจะเจ็บ ใครจะเสียใจ ใครจะรู้สึกยังไง คุณจะไม่สน ถ้าวันหนึ่งที่คุณรู้สึกว่าคุณไม่ไหวแล้ว คุณก็พร้อมที่จะทำ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือเวลาที่คุณโกรธ เวลาที่คุณแบบ บทจะร้ายอะ บทที่คุณจะเป็นตัวร้ายอะ คุณก็ร้าย ร้ายจริงๆ ร้ายแบบไม่แคร์ใครเลยด้วยซ้ำ แสดงว่าคุณอาจจะเคยทำกับเขาแล้ว <laughs> เวลาที่คุณโกรธเหมือนแบบต่อให้เป็นคนที่ฉันรักที่สุด ฉันก็สามารถจะตัดได้ อะไรอย่างเงี้ย อารมณ์นั้นเลยอะ ต่อให้ฉันรักเธอมากแค่ไหน ฉันก็ตัดเธอได้เหมือนกันนะ ฉันก็ไม่เอาเธอได้เหมือนกันนะ คุณเป็นแบบนั้น แล้วคุณอะมักจะมีความคิดที่แบบว่า คุณพร้อมที่จะทำอะไรใหม่ พร้อมที่จะเริ่มใหม่ พร้อมที่จะ move on พร้อมที่จะ ลองเส้นทางใหม่ๆ ถ้าเส้นทางเดิมอะคุณรู้สึกว่าไม่ใช่ รู้สึกว่ามันตัน รู้สึกว่ามันอึดอัด รู้สึกว่ามันไม่ใช่ที่ของคุณ คุณก็พร้อมที่จะ เลือกเส้นทางใหม่ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้น ไอ้การกระบวนการคิดของคุณอะ มันมาจาก ความคิดส่วนตัวของคุณ ซึ่งบางทีต้องบอกงี้ว่าบางทีเนี่ยเหตุการณ์สถานการณ์อะไรต่างๆ มันอาจจะไม่ได้เป็นแบบนั้น แต่คุณมีความเชื่อมีความคิดว่ามันเป็นแบบนั้น แล้วพอคุณเชื่อและคิดว่าเป็นแบบนั้นแล้ว แล้วคุณก็เป็นคนที่คิดมากที่กังวล คุณก็จะยิ่งคิดไปในเชิงนั้น ในเชิงเชื่อในความคิดของตัวเองอะค่ะ ยิ่งถ้าเป็นเรื่องลบ คุณก็จะยิ่งเชื่อดิ่งดิ่งดิ่งลงไป จนสุดแล้วคุณก็จะแบบ ไม่ได้แหละมันแย่มากๆเลยอะไรอย่างเงี้ยฉันต้องตัดฉันต้องจบฉันจะเป็นแบบนี้ไม่ได้ทั้งที่ความเป็นจริงอะสถานการณ์จริงอะมันอาจจะยังไม่ได้เป็นอะไรแบบนี้มันยังไม่ได้เลวร้ายแบบนี้แต่เหมือนกับคุณคิดไปก่อนคิดล่วงหน้าไปก่อนแล้วคุณเชื่อว่ามันจะเป็นแบบนั้นเชื่อในความคิดของตัวเองค่อนข้างยึดมั่นถือมั่น แล้วใครจะมาเปลี่ยนใจคุณอะ ก็ไม่ค่อยได้ด้วย เปลี่ยนใจยากเปลี่ยนใจไม่ค่อยได้เพราะคุณ มีความคิดเป็นของตัวเองมีเส้นทางมีทางเลือกเหมือนกับว่า ฉันมีสมองของฉันฉันมีความคิดของฉันฉันเชื่อในเส้นทางของฉันอะไรแบบเนี้ยเชื่อในความคิดของฉันน่ะ อ่ะเขากลัวอะไรอีกเนี่ยดูสิ เขากลัวในการตัดสินใจของคุณกลัวเวลาที่ถ้าสมมุติว่าเวลาคุณดีอ่ะคุณก็ดีใจหายเหมือนกัน เวลาที่คุณรักใครคุณก็รัก แบบจริงๆแต่เวลาที่คุณ หมดรักหรือคุณโกรธคุณไม่ต้องการแล้วคุณก็แบบตัดฉับแบบจริงๆอ่ะ แล้วคุณก็จะแบบ สร้างกำแพงขึ้นมามันเหมือนกับว่า รักแรงเกลียดแรงใช่เรานึกถึงคำนี้อยู่เป็นคนที่เวลารักใครคือรักจริง ก็รักจริงๆแล้วก็ทุ่มเทจริงจังจริงใจนะแต่ถ้าสมมุติได้โกรธได้เกลียดขึ้นมาแล้วต่อให้ความรู้สึกอะในใจอะมันยังรักอยู่แต่ถ้ามันมีความเจ็บปวดแล้วรู้สึกว่าไม่เอาแล้วพอแล้วอะคุณจะพยายามบล็อกทุกสิ่งทุกอย่างบล็อกในที่นี้คือไม่ได้หมายความว่าแค่บล็อกจากการติดต่อสื่อสารเท่านั้นนะแต่คุณจะบล็อกหัวใจบล็อกความรู้สึก คือคุณจะไม่ยุ่งกับคนคนนั้นอีกเลยจะแบบว่าไม่ให้เขาเข้ามาใกล้ต่อให้เจอหน้ากันคุณก็จะพยายามแบบไม่พูดไม่คุยหันหน้าหนีคือเหมือนเขาเป็น อากาศที่แบบมองไม่เห็นอะไรอย่างเงี้ยคุณจะเป็นแบบนั้นเลย นี่คือสิ่งที่เขากลัวนะคะแล้วถ้าคุณได้ลองตัดใจแล้วอะถ้าคุณไปแล้วอะคุณไม่ถอยหลังกลับ ยากที่จะไปเปลี่ยนใจคุณคือมันอาจจะมีโอกาสมีเปอร์เซ็นต์ที่คุณจะให้โอกาสอีกครั้งหรือว่า ยอมหันหลังกลับมาแต่ว่ามันยากมากๆยากมากๆกับการง้อคุณอะเวลาที่คุณโกรธ แต่ละครั้งถ้าโกรธแบบโกรธจริงๆนะอันนี้พูดถึงเวลาโกรธแบบจริงๆไม่นับรวมเวลาที่แบบงอนเล็กๆน้อยๆอะไรอย่างนี้นะอันนั้นโอเคอาจจะแบบเคลียร์กันไม่ยากแต่ถ้าแบบโกรธจริงๆเรื่องอะไรที่คุณรู้สึกว่า ไม่ได้อะ มันหงุดหงิดใจอะมันหัวร้อนเลยอย่างเงี้ย อันนั้นอะคุณจะเป็นคนที่ง้อยาก แล้วก็แบบ จะได้ใจคุณกลับคืนมายากมากๆ เพราะฉะนั้นเขารู้เลยว่าถ้าสมมุติคุณ move on ไปแล้วอะ จะง้อจะดึงคุณกลับมาเป็นอะไรที่เปอร์เซ็นต์น้อยมาก ยากมากๆ เขาก็เลยกลัวนะคะ โอเค จบการอ่านไพ่แล้ว ขอบคุณที่ติดตามรับชมรับฟังกัน แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปถัดไปสำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ